อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรับประทานแกงกะหรี่ เป็นร้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแชมเปี้ยนกรังสปรีหนึ่งใน สี่ร้อย ร้านที่ Maji Curry สยามเซ็นเตอร์ชั้น สอง เมนู signature ที่ชนะการแข่งขันแฮมเบอร์กชีสซอส curry rice ด้วยความโดดเด่นของรสชาติแกงกะหรี่ที่ผสมผสานระหว่างอินเดียกับญี่ปุ่นเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ราดด้วยชีสเยิ้มๆ มาถึงทงคัตสึออมเล็ตเคอรี่หมูชุบเกล็ดขนมปังทอดกรอบๆมาพร้อมกับไข่ออมเล็ตนุ่มๆ สำหรับสาย healthy พลาดไม่ได้ Vegetable Curry Rice อัดแน่นกับผัก หก ชนิด และขอเอาใจคนรักเนื้อด้วย Beef Curry เพราะ base น้ำแกงกะหรี่เคี่ยวจากเนื้อนานหลายชั่วโมง ตามคุณหรีดไปแล้วครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะพามารับประทานเมนูที่เขาชนะเลิศในงานกรังปรีนะคะ ปี สองพันสิบแปด จากทั้งหมด สี่ร้อย ร้านอาหาร ดังนั้นวันนี้เราก็เลยมากันที่ Maji Curry สยามเซ็นเตอร์ ชั้น สอง นะคะ มาคุยกับ General Manager ด้วยกัน คุณธนากะยูยะ ธนากะซังคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ธนากะซัง Maji Curry ของ you เนี่ย
ครับผม
มันเลิศยังไง มันเด่นยังไง และโดยเฉพาะเมนูที่ชนะเลิศงานกรังปรีอะค่ะ
ฮัมเบอร์กชีสซอส curry rice แล้วใจข้าวพิเศษข้าวญี่ปุ่นนุ่มๆอ้วนๆซอสอินเดียกับญี่ปุ่น
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
mix กันนะคะ
อ๋อ
ฮัมเบอร์กเนื้อผสมหมูชีสแล้วผสมสามอย่างมอสซาเรลล่าเชดเดอร์กาด้าชีส
อันนี้ขาดไม่ได้เลยจุดเด่นของทางร้าน Maji Curry เลยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นต้นหอมดองแล้วก็อันนี้เป็นผักดองแล้วก็อันนี้เป็นหอมเจียว
ค่ะ มันจะลงตัวกันกับแกงเลย ไปเมนูที่สองของ Maji Curry จ้ะ
ทงคัตสึออมเล็ตกะหรี่นะครับหมูจุดเกล็ดขนมปังทอดหมูใช้ pork loin ออมเล็ตนุ่มมากครับ
แกงของเขาอร่อยแล้วเจอออมเล็ตนุ่มๆ ไปเมนูที่สามเนื้อเลยจ้ะ
อันนี้ชื่อ beef curry ครับแล้วใจเนื้อหัวไหล่แล้วต้มหลายชั่วโมงทำให้นิ่มๆนะครับ
ด้วยความที่เขาเคี่ยวต้มหลายชั่วโมง ก็จะทำให้นิ่มหนึบต่อไป
เป็น vegetable curry นะครับมีหกอย่างมะเขือม่วงกระเจี๊ยบพริกหวาน
ค่ะ
สีเขียวสีแดงแล้วก็ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ซุกินี่นะครับ
ค่ะ อ่า นี่เลยมีผักทั้งหมด หก อย่างด้วยกัน มา potato กันบ้าง
Potato coleslaw มันฝรั่งกับกะหล่ำปีรสชาติออกเปรี้ยวนิดนึง
ถ้ามันไปทานคู่กับข้าวเคอรี่ มันจะละมุนเพิ่มอรรถรส และวันนี้เลยต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้ Maji Curry เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Maji Curry ตั้งอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น สอง ติดบาร์บีคิวพลาซ่า โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ทางร้าน Maji Curry มีสิทธิพิเศษอะไรอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส จ๊ะ
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านหรือซื้อกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช่อง สาม กด สามสิบสาม ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ